สวัสดีครับ ชาว Daivo นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับ Daivo CQB2 นะครับติดตั้งกับรถ Z900 นะครับเสียงต้องบอกว่าโคตรดีนะครับ เสียงเพราะมากๆนะครับ ตัวนี้มาดูกันก่อนเลย เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับ slip-on นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับตั้งแต่เราตัดหม้อพักเดิมออกไปนะครับดูได้เลยข้างล่างนะครับรอยเชื่อมของเราจะค่อนข้างสวยมาก แล้วเราก็จะมาเบ่งตรงช่วง slip-on นะครับให้เป็น 3 นิ้วนะครับแต่ส่วนของในคอท่อ 3 นิ้วนะครับเราจะมีไส้สูตรอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับเพื่อทดอัตราเร่งทำให้รอบต้นรอบกลางรอบปลายไม่หายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้วัสดุคาร์บอนนะครับติดมาให้นะครับเป็นตัว pure carbon นะครับทนความร้อนได้ถึง 1,500 องศา และฝา coating เซรามิกนะครับอลูมิเนียมนะครับตัวนี้สีไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดนะครับถ้าสีลอกสีซีดส่งมาชุบใหม่ได้เคลมใหม่ได้ทันทีนะครับตัวนี้รับประกันใยแก้วอยู่ที่ 10,000 กิโลแล้วก็รอยเชื่อมถ้ามีการฉีกขาดนะครับเราดูแลให้หมดเลยนะครับตัวนี้ลองมาฟังเสียงกันครับว่าเสียงจะเร้าใจขนาดไหนนะครับไป สำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับติดตั้งที่ร้าน Daivo รังสิตนะครับผมตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 14,500 บาท ค่าติดตั้งอยู่ที่ 800 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจทักมาได้เลยที่หน้าแฟนเพจหรือโปรไฟล์ที่ขึ้นอยู่หรือช่องทางที่ลงไว้ตรงนี้เลยนะครับใครสนใจทักมาได้เลยครับผมขอบคุณครับ